พระสงฆ์นานาชาติร่วมสาธยายพระไตรปิฎกภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประเทศอินเดีย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์รัชกาลที่ เก้า สมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มณฑลพิธีใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า ประเทศอินเดีย เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาส เป็นประธานพิธี สาธยายพระไตรปิฎกเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พร้อมคณะสงฆ์นานาชาติประกอบด้วย ไทย อินเดีย บังคลาเทศ ลาว พม่า ศรีลังกา เนปาล เวียดนาม เป็นต้น ได้มาร่วมงานสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติปีที่ ยี่สิบ พร้อมกันนี้พระพรหมวชิรวิมลมุนีได้นำพุทธศาสนิกชนนานาชาติร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา พร้อมมีการตักบาตรแด่พระสงฆ์นานาชาติจำนวน หนึ่งร้อยแปด อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลด้วย